พี่เบียร์ลองแบบว่าวิเคราะห์นิสัยของแต่ละคนในช่องได้ไหมคะตัวละครในช่องแต่ละคนวิเคราะห์นิสัยหน่อย
เริ่มจากพี่จองก่อนเลยละกัน พี่จองอ่ะเป็นผู้ชายที่ฉลาดมากเลย เออถ้าเป็น type อ่ะก็คือจะเป็น type เอ ดี type เอ ดี ก็คือเป็น type คนที่มีข้อมูลเยอะๆ มี logic เยอะๆ
ช้าๆสามชั่วโมงก็ได้
ห้าวินาทีหนึ่งบันไดแบบนี้
พี่จองเรียน science เทคโนโลยีเหรอ
Micro Electronic Engineering
อ๋อ
แล้ว Biomedical Engineering ด้วย
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อ
พี่จองจะมีความขี้กลัว อะไรที่เขาเรียนมา มันทำให้เขาเป็นคนที่มี logic สูงมากเลย พี่จองเป็นคนฉลาด ต่อไปคัลแลน ถ้าพี่ดูไม่ผิดนะ เป็น type K type K คือสายลุยอ่ะ คัลแลนส่วนใหญ่จะเป็นคนวางแผนเนาะ เดี๋ยวไปจอง เดี๋ยวไปหาเอา รถเดี๋ยวก็ไปเช่าเอา เดี๋ยวค่อยว่ากันทั้งนั้น เนี่ยคน type K เป็นสายลุย คน type K คือจะเป็นคนที่เรียนรู้จากการลงมือทำจะส่วนใหญ่เป็นคนที่มี feeling เยอะ emotion เยอะ เขาจึงค่อนข้างที่จะ caring sense เร็วในเรื่องของ feeling หันไปมองแบบพี่จองไหวไหม พี่จองโอเคไหมจูดี้โอเคหรือเปล่า เราจะสังเกตเห็นความน่ารักของคัลแลนตรงนี้เสมอเลย
ธรรมชาติดีไหม
โอ้จริงๆดีมากโอ้
ปกติอยู่กรุงเทพเบื่อมากใช่ไหม
ใช่
มากับคัลแลนดีไหม
โอ้ดีมาก
จริงหรือเปล่า
โอ้จริงๆ
น้องแดนรู้สึกว่าเขามีทักษะการฟังดี เขาเป็นคนที่ฟังมากกว่าพูด เขาจะพูดน้อยที่สุด
เดนถ้าได้ซื้อให้ผมรถไหม อ่าโอเค จริงเหรอ โอเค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 จริง
อ๋อ ด้วย
<laughs> ไม่เอาเหรอ
พี่เดาว่าเป็น type A type A คือ type ที่มีลักษณะเกี่ยวกับการฟังค่อนข้างเด่น เออ เป็นผู้ฟังที่ดี คน type เนี้ยจะเรียนรู้จากการฟังอ่ะได้ง่ายมากเลย คือไม่ต้องมีภาพให้เห็น ไม่ต้องลงมือทำ แค่อธิบายเขาว่าหูเขาดี แล้วก็คน type เนี้ยจะเป็นคนที่รับฟังได้ดีมาก เป็นผู้ฟังที่ดี แต่คน type เนี้ยก็จะพูดไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ อีกคนหนึ่งพี่จูดี้ พี่ว่าพี่จูดี้อาจจะเป็น type V ก็ได้ V คือ visual เป็น type ที่เกี่ยวกับเรียนรู้ด้วยการมองเห็นภาพ เวลาเขาเห็นภาพเห็นอะไรเขา get ง่าย บางทีอ่ะสังเกตบางทีเวลาพี่จองพูดอะไรหรือพี่หรือคัลแลนพูดอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบพี่จูดี้อาจจะมีติดคำว่าอะไรนะ
จริงเหรอ
อะไรนะ
A อ่ะ audience อ่ะอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่าสังเกตเวลาเขาเห็นอะไรเป็นภาพอ่ะเขาเร็วมากเขาจะแบบฟุ๊บภาพเห็นอะไรอยู่ตรงหน้าเขาจะรู้เลยว่าจะต้องทำอะไร
โอ้
โอ้เร็วจบเหรอ
ว้าวโอ้จูดี้แข็งแรงมากระวังระวัง
เขามีภาพในหัวพี่เดา อันนี้พี่จูดี้ก็เหมือนกันว่าพี่เดา แต่รู้สึกว่าน่าจะใช่ อันนี้คือพี่จูดี้
โอ้โฮ คอนเทนต์ดีขนาดนี้ production ดีขนาดนี้ ยังไม่กดติดตามกันอีกเหรอจ๊ะ กดติดตามหน่อยนะครับ ตั้งใจทำสุดๆครับ ฝากด้วยนะครับ